มาเรียนรู้ฝึกอ่านฝึกพูดประโยคภาษาอังกฤษคำถามคำตอบค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้าค่ะ Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายค่ะ Good evening สวัสดีตอนเย็นค่ะ Where are you? คุณอยู่ไหน I am at home ฉันอยู่บ้านค่ะ Shall we go on a trip? ไปเที่ยวกันไหม Go, I'm ready. ไปสิฉันพร้อม I am sick. ฉันป่วย I am not well. ฉันไม่สบาย Are you load? คุณเป็นมากไหม What's wrong with you? คุณเป็นอะไรมากไหม What is wrong with you? คุณเป็นอะไร I have the flu. ฉันเป็นไข้หวัด How many days you have been? คุณเป็นกี่วันแล้ว How many days have you had it? คุณเป็นมากี่วันแล้ว How many days have you had it? คุณเป็นได้กี่วันแล้ว I wish you speedy recovery. ฉันขอให้คุณหายเร็วๆนะ Thank you for your concern. ขอบคุณสำหรับความห่วงใยค่ะ I am very worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณมากๆ It's okay, I'll be fine now. ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็หายแล้วค่ะ I'll be gone soon. เดี๋ยวฉันก็หายแล้วค่ะ I hope so. ฉันหวังว่าเช่นนั้นค่ะ I'm very busy. ฉันยุ่งมาก I do not bother. ฉันไม่รบกวนค่ะ I'm not busy. ฉันไม่ยุ่ง What's up with you? คุณมีอะไร Speak up. พูดมาค่ะ I am sorry. ฉันขอโทษค่ะ I did not mean. ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ This time I forgive you. ได้ครั้งนี้ ฉันให้อภัยคุณค่ะ No, I don't forgive you. ไม่ ฉันไม่ให้อภัยคุณค่ะ Please forgive me. ให้อภัยฉันเถิดนะ Let me think first. ฉันขอคิดก่อนนะ I'm going. ฉันไปนะ Good luck. โชคดีค่ะ Meet again. แล้วพบกันใหม่ค่ะ I hope so. ฉันหวังว่าเช่นนั้นค่ะ I will wait for that day. ฉันจะรอวันนั้นค่ะ I won't keep you waiting long. ฉันจะไม่ให้คุณรอนานค่ะ I won't disappoint you. ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง Where are you? คุณอยู่ไหน I'm here. ฉันอยู่นี่ค่ะ What's up with you? คุณมีอะไร Are you okay? คุณเป็นอะไรไหม Do you need help? คุณต้องการความช่วยเหลือไหม Can you help with anything? คุณให้ฉันช่วยอะไรไหม You not have. ไม่มี Have มีค่ะ Do you have money? คุณมีเงินไหมคะ I not have any money. ฉันไม่มีเงินค่ะ I have money. ฉันมีเงิน Are you okay? คุณเป็นอะไรไหม I'm fine. ฉันไม่เป็นอะไร Is something wrong? เป็นอะไรไหม It is nothing. ไม่เป็นอะไร Can you speak English? คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม I cannot say. ฉันพูดไม่ได้ I can speak little. ฉันพูดได้นิดหน่อย I'm so tired. เหนื่อยจัง I'm so tired today. วันนี้เหนื่อยจัง Very tired. เหนื่อยมาก I'm very tired เหนื่อยมากๆ Today I'm very tired วันนี้เหนื่อยมากๆ วันนี้เหนื่อยมากๆ Can you give me a hug กอดหน่อยได้ไหม Can I give you a hug ฉันกอดหน่อยได้ไหม Can I give you a hug ขอกอดหน่อยได้ไหม Can I have a hug please ฉันขอกอดหน่อยได้ไหม How can you ฮูอุ๊ย ได้ไง Hey how can you เฮ้ย ได้ไง How can you หือ ได้ไง What should I do ทำไงดี เอาไงดี Ask yourself are you ready ถามใจตัวเองสิ พร้อมไหม How are you เป็นไงเป็นกัน You must try it แบบนี้ต้องลอง Be brave กล้าหน่อย How dare you กล้าได้ไง Do you have to be brave ต้องกล้าหน่อย Is that so งั้นเหรอเรา Is that so งั้นเหรอเนี่ย Isn't it good ไม่ดีมั้ง What you don't know must be tried อะไรที่ไม่รู้ต้องลอง You'll know จะได้รู้ Or be able to talk to him about it จะได้พูดกับเขารู้เรื่อง Is it true จริงหรือไม่ It's true จริงสิ What are you looking for คุณมองหาอะไร I'm looking for a restaurant ฉันมองหาร้านอาหาร I'm looking for a coffee shop ฉันมองหาร้านกาแฟ I'm looking for a fruit smoothie shop ฉันมองหาร้านน้ำปั่นผลไม้ I'm looking for a ส้มตำ shop ฉันมองหาร้านส้มตำ I'm looking for a fruit shop ฉันมองหาร้านผลไม้ I'm looking for a fried chicken shop ฉันมองหาร้านไก่ทอด I'm looking for a fried pork chop. ฉันมองหาร้านหมูทอด I'm looking for a fried fish shop. ฉันมองหาร้านปลาทอด Can you find it? หาเจอไหม Can't find it. หาไม่เจอ Did you find it? คุณหาเจอไหม I can't find it. ฉันหาไม่เจอ Did you find it, darling? คุณหาเจอไหมที่รัก หาเจอไหมที่รัก I can't find it, darling. ฉันหาไม่เจอที่รัก Can you find it, friend? คุณหาเจอไหมเพื่อน I can't find my friend. ฉันหาไม่เจอเพื่อน Did you find it, dear friend? คุณหาเจอไหมเพื่อนรัก I can't find my dear friend. ฉันหาไม่เจอเพื่อนรัก You can find that's okay. คุณหาไม่เจอไม่เป็นไร You come back. คุณกลับมา Will you give me back? ให้ฉันกลับใช่ไหม Yes. ใช่ค่ะ ใช่ครับ Or that you won't return. หรือว่าคุณไม่กลับ I'm back. กลับค่ะ กลับครับ Not going back. ไม่กลับ I'm not going back. ไม่กลับค่ะ ไม่กลับครับ ฉันไม่กลับค่ะ ฉันไม่กลับครับ Where are you? คุณจะอยู่ที่ไหน I'll be here first. ฉันจะอยู่ที่นี่ก่อน Where did you tell me? ที่ไหนบอกมา Do not tell. ไม่บอก You can tell. บอกก็ได้ I am at work. ฉันอยู่ที่ทำงาน I'm at the department store. ฉันอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า I'm at the hotel. ฉันอยู่ที่โรงแรม I'm at the resort. ฉันอยู่ที่รีสอร์ท I am in Pattaya. ฉันอยู่ที่พัทยา I live in Pattaya. ฉันอยู่พัทยา I am in หัวหิน ฉันอยู่ที่หัวหิน I live in หัวหิน ฉันอยู่ที่หัวหิน I am in Phuket ฉันอยู่ที่ภูเก็ต ฉันอยู่ I'm in Patong ฉันอยู่ที่ป่าตอง I live in Patong ฉันอยู่ที่ป่าตอง What are you doing there? คุณไปทำไมที่นั่น I come to work. ฉันมาทำงาน I come to travel. ฉันมาเที่ยว ฉันมาท่องเที่ยว I come to see father. ฉันมาหาพ่อ I come to visit my father. ฉันมาเยี่ยมพ่อ I come to see mom. ฉันมาหาแม่ I come to visit my mother. ฉันมาเยี่ยมแม่ I come to see a friend. ฉันมาหาเพื่อน I come to visit a friend. ฉันมาเยี่ยมเพื่อน I come to see my daughter. ฉันมาหาลูกสาว I come to visit my daughter. ฉันมาเยี่ยมลูกสาว I come to visit my son. ฉันมาหาลูกชาย I come to visit my son. ฉันมาเยี่ยมลูกชาย I have something to tell you. ฉันมีอะไรจะบอกคุณค่ะ I'm happy to listen. ฉันยินดีรับฟัง Do you have something to tell me? คุณมีเรื่องอะไรจะบอกฉัน I miss my country. ฉันคิดถึงประเทศของฉัน I will return to my country. ฉันจะกลับประเทศของฉัน I want to return to my country. ฉันอยากกลับประเทศของฉัน Yes, I will take you back to your country. ได้ ฉันจะพาคุณกลับประเทศของคุณ I thank you for understanding me. ฉันขอบคุณที่คุณเข้าใจฉัน Do you like me? คุณชอบฉันไหม I like you very much. ฉันชอบคุณมาก Do you love me? คุณรักฉันไหม I love you very much. ฉันรักคุณมาก I would like to end this clip here. ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ See you again in the next clip. ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ